สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ 397 ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเรา ก็ได้กำลังปะทะกับลู่ชิงทีนี้ ก็ ซัดจนกระเด็นกระดอนไปแล้วนะไม่รู้จะเป็นหรือตายนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละครเนื้อเรื่องระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียง มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 397 คุก จักรวาล เมื่อร่างอันไม่เกรียมของลู่ชิงพุ่งลงสู่พื้นดินดวงตาทุกคนก็เบิกกว้างด้วยความตกใจบรรยากาศภายนอกหอคอยก็หยุดนิ่งไปในทันทีไม่มีใครคาดคิดว่าการต่อสู้จะพลิกผันได้เร็วขนาดนี้10 วินาทีที่แล้วลู่ชิงได้ผลักดันโจหยวนจนถึงขีดสุดด้วยการป้องกันอันแข็งแกร่งและปราการผสานพลังกุยหยวนแต่10 วินาทีต่อมาก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเขาตายหรือยังมีชีวิตอยู่ พลังอันน่าทึ่งที่พลุ่งพล่านออกมาจากโจหยวนทำให้ผู้คนมากมายหน้าซีดเผือกการโจมตีระดับนี้เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่สิ่งที่จะทำได้ด้วยดาวหยวนจำนวน 1,500 ล้านดวง บรรยากาศที่นิ่งสงบอยู่เป็นเวลาหลายลมหายใจก่อนจะถูกทำลายลงด้วยเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างกระทันหัน ลู่ชิงพ่ายแพ้แล้วนี่ พลังโจหยวนไม่น่าจะแข็งแกร่งเท่าลู่ชิงลู่ชิงเป็นยอดฝีมือระดับสภาวะสุริยันขั้นสูงที่มีพลังอันทรงพลังและเขาจะพ่ายแพ้ได้อย่างไรกัน ถึงจะเชื่อได้ยากแต่มันก็เป็นความจริงทุกคนประเมินอดีตราชาสภาวะขุมพลังจิตต่ำเกินไปไม่น่าแปลกใจแม้แต่จักรพรรดิชางหยวนก็ยังยกย่องเขาอย่างสูงเลยพรสวรรค์ด้านการฝึกฝนและการต่อสู้ของเขาหาได้ยากยิ่งในโลกใบนี้เสียงกระซิบดังขึ้นไปทั่วกลุ่มขณะที่เขามองดูร่างที่ยืนอยู่บนหอคอยดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจและชื่นชม ท่ามกลางความโกลาหลผู้คนในอาณาจักรเทียนหยวนในที่สุดก็ตื่นจากความเงียบกันอันน่าตกตะลึงโห่ร้องด้วยเสียงกึกก้องเสียงของพวกเขาดังราวกับเสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่วทะเลสาบวายุฝน สำหรับคนจากอาณาจักรเทียนหยวนการต่อสู้ระหว่างสิ่งมีชีวิตลึกลับอาจอธิบายได้ว่าเต็มไปด้วยความพลิกผันมากมายในตอนแรกพวกเขาคิดว่ามันไม่น่าจะยากเกินไปสำหรับพวกเขาที่จะชนะพันธมิตรทั้งห้าด้วยความแข็งแกร่งอันโหดร้ายของอาณาจักรเทียนหยวนแต่ใครจะไปคาดคิดว่าพันธมิตรทั้งห้าจะใช้กลวิธีเพื่อยืดเวลาให้เสมอกันในทุกการประลองที่อาณาจักรเทียนหยวนควรจะชนะกันแต่โจหยวนซึ่งดูเหมือนจะอยู่ในสมรภูมิเพื่อเติมเต็มที่นั่งเท่านั้นได้พลิกสถานการณ์อย่างไม่คาดคิดในช่วงเวลาสำคัญที่สุดมันเหมือนกับที่เขาทำในการแข่งขัน9อาณาจักรแม้แต่เหล่ายอดฝีมือสภาวะสุริยันแห่งอาณาจักรเทียนหยวนผู้หยิ่งผยองก็มองโจหยวนด้วยสีหน้าซับซ้อนยิ่งหนักความรู้สึกไม่มั่นใจที่เคยมีก็แทบจะหายไปจนหมดสิ้น ไม่ใช่ว่าพวกเขารู้สึกดูถูกโจหยวน เพราะสถานะพวกเขาในฐานะราชาแห่งสภาวะขุมพลังจิต แต่ด้วยความภาคภูมิใจและความมั่นใจเกินเหตุในความแข็งแกร่งของพวกเขาเอง พวกเขาจึงรู้สึกว่าไม่ว่าโจหยวนจะมีพรสวรรค์สักแค่ไหน ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักหน่อย ก่อนที่จะสามารถท้าทายพวกเขาเหล่านี้ได้ ในช่วงเวลาที่ผู้ที่มาใหม่ควรจะรู้จักสถานะของตน แต่เมื่อโจหยวนถูกประกาศว่าเป็นศิษย์ของจักรพรรดิชางหยวน เหล่าสภาวะสุริยันแห่งอาณาจักรเทียนหยวนจำนวนมากก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉา พวกเขาก็เริ่มไม่ชอบขี้หน้าด้วยซ้ำ แต่อารมณ์ทั้งหมดเหล่านั้นถูกลบหายไปหมดหลังจากการต่อสู้ในครั้งนี้ ในที่สุดข้าก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นศิษย์ของจักรพรรดิของเราได้ ชิ้นเหลียนถอนหายใจและจ้องมองร่างของโจหยวน มู่โยหลานเม้มริมฝีปากและพูด หมอนั่นผิดปกติเกินไป ข้าไม่เคยได้ยินว่ามีใครสามารถเอาชนะยอดฝีมือสภาวะสุริยันขั้นสูง ที่กลั่นดวงอาทิตย์สวรรค์สีแก้วได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่เดือน หลังจากไปถึงขั้นสภาวะสุริยันขั้นต้น เปี้ยนปู้จี้พยักหน้า สีหน้าไปอยู่เปลี่ยนไปอย่างไม่มีกำหนด เดิมทีเขาต้องการดับความตื่นเต้นของทุกคน แต่สุดท้ายแล้วเขาก็พูดอะไรไม่ออก เพราะรู้ว่าคำพูดของเขาจะฟังดูไร้สาระอย่างยิ่ง หลังจากโจหยวนพลิกสถานการณ์ได้อีกครั้ง ยี่ซิวซุย เย่ปิงหลิงและคนอื่นๆกอดกันแน่น พร้อมกับส่งเสียงเชียร์อย่างตื่นเต้น สมาชิกทั้งสี่ศาลาต่างหน้าแดงก่ำด้วยความภาคภูมิใจ โจหยวนคือผู้นำศาลาของพวกเขา และเกียรติยศแห่งชัยชนะของพวกเขาก็จะส่องประกายบนใบหน้าของศาลาทั้งสี่ เบื้องหน้าจี้จิงหุนซวนและผู้อาวุโสใหญ่คนอื่นๆจ้องมองหอคอยเหล็กอย่างอึ้งอยู่นาน ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ ศิษย์ของจักรพรรดิของเราช่างพิเศษเสียจริง หุนซวนกล่าว แม้ว่าโจหยวนจะมีข้อพิพาทกับตระกูลเทียนหุนมาบ้าง แต่หุนซวนก็ต้องยอมรับว่าโจหยวนได้สร้างปาฏิหาริย์มากมาย หลังจากมาถึงอาณาจักรเทียนหยวน ริมฝีปากสีแดงจี้จิงมีรอยยิ้มขณะที่นางกล่าวว่า จักรพรรดิหวานซูคงรู้สึกไม่สบายใจในตอนนี้ นางรู้ว่าจักรพรรดิหวานซูกำลังจับตาดูการต่อสู้อย่างใกล้ชิด เขาพยายามอย่างหนักเพื่อให้พันธมิตรทั้งห้าทำงาน แต่สุดท้ายยอดฝีมือสภาวะสุริยันตัวน้อยก็ได้ทำร้ายแผนการของเขา แม้แต่จักรพรรดิผู้เปี่ยมไปด้วยหัวใจอันลึกซึ้งดุจห้วงเหวก็ยังยากที่จะยอมรับ สิ่งนี้ทำให้จี้จิงนั้นพอใจมาก แต่นางต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลจากการวางแผนของจักรพรรดิหวานซูในช่วงเวลานี้ แม้ว่าพวกเขาจะสูญเสียสิ่งมีชีวิตลึกลับในหอคอยทารกหยวน แต่พวกเขาก็ยังขัดขวางแผนการของจักรพรรดิวานซูได้อย่างมาก โดยการปกป้องสิ่งมีชีวิตลึกลับในหอคอยสุริยัน โดยรวมแล้ว อาณาจักรเทียนหยวนก็ไม่ได้พ่ายแพ้ เมื่อเทียบกับเสียงเชียร์ดังสนั่นหวั่นไหวจากฝั่งอาณาจักรเทียนหยวน บรรยากาศโดยรอบพันธมิตรทั้งห้ากลับเงียบสงัดราวกับความตาย แม้แต่หงจิ่วหยวนยอดฝีมือสภาวะเขตวิถีของอาณาจักรอื่นๆ ก็ยัง อึ้งกับความพ่ายแพ้หนี ใบหน้าของพวกเขาแดงก่ำ คนอื่นๆที่อยู่ข้างหลังก็ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ เส้นเลือดบนหน้าผากของหงจิ่วหยวนเต้นละรัวขณะที่เขาหันไปพูดกับกุยหยวนว่า นี่เจ้าไม่ได้บอกว่าลู่ชิงสามารถทนได้เหรอใบหน้ากุยหยวนกระตุกขนาดพยายามอธิบาย โจหยวนมันผิดปกติเกินไปแม้แต่กลยุทธ์ของจักรพรรดิวานซูก็ยังใช้ไม่ได้ผลเจ้าคิดว่าลู่ชิงจะมั่นใจเต็มร้อยว่าจะชนะได้หรือไงฮงจิวหยวนสำลักอยู่ครู่หนึ่งกุยหยวนนั้นพูดถูกโจหยวนสามารถต้านทานแผนการของจักรพรรดิวานซูได้จึงไม่น่าแปลกใจที่โจหยวนจะสามารถเอาชนะลู่ชิงได้ ความพ่ายแพ้ของลู่ชิงหมายความว่าอาณาจักรเทียนหยวนได้รับชัยชนะและเราสูญเสียสิ่งมีชีวิตลึกลับในหอคอยสุริยันไปหงจิวหยวนพูดด้วยเสียงแผ่วเบายอดฝีมือสภาวะเขวิถีคนอื่นๆพยักหน้าไม่มีใครคาดคิดว่าโจหยวนจะทำร้ายแผนการอันรอบคอบของพวกเขาได้กุยหยวนโบกมือพลางกล่าวว่า พวกเราก็แค่ปฏิบัติตามภารกิจเท่านั้นแผนของจักรพรรดิวานซูไม่ได้ง่ายขนาดนี้เราแค่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งเมื่อได้ยินเช่นนี้หงจิวหยวนและคนอื่นๆก็พยักหน้าในที่สุดดวงตาของพวกเขาสั่นไหว ภายในหอคอยเหล็กสีดำร่างปีศาจเปลวเพลิงของโจหยวนหดตัวลงอย่างรวดเร็วไม่นานเขาก็กลับมาเป็นรูปร่างปกติเขาเหลือบมองลู่ชิงซึ่งอยู่ไกลออกไปราวกับถ่านไม้ทันใดนั้นก็มีลำแสงพุ่งลงมาจากฟากฟ้าได้ห่อหุ้มเขาเอาไว้ผลักเขาออกจากหอคอยไป นี่เป็นสัญลักษณ์ว่าผลลัพธ์ของการต่อสู้ในหอคอยได้รับการตัดสินแล้วโจหยวนถอนหายใจด้วยความโล่งอกเพราะเขารู้ว่าพลังหยวนอันทรงพลังในร่างของเขากำลังจางหายเขามาถึงขีดจำกัดเวลาในการใช้อักขระที่7เลื่อนขั้นของผู้กันหยวนรวงสวรรค์แล้วในตอนนี้เขาจับมือของเขาผู้กันหยวนรวงสวรรค์ก็เปล่งประกายออกมาเขาจ้องมองอักขระที่7โจหยวนเห็นว่าอักขระหยวนโบราณเริ่มมืดมนลงเขารู้ว่าเขาไม่สามารถเปิดใช้งานเลื่อนขั้นได้อีกสักพักโชคดีที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้มันในเร็วๆนี้ครื จู่ๆโจหยวนก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนภายในหอคอยพื้นที่เท้าของเขาถูกยกขึ้นอย่างกระทันหันลอยขึ้นไปบนยอดหอคอยอย่างช้าๆเขาเห็นแท่นหินสลักอักขระโบราณไว้อย่างมากมายตรงกลางมีลูกแก้วผลึกลอยอยู่กลางอากาศลูกแก้วผลึกนั้นเปรียบเสมือนโลกแห่งวายุภายในบรรจุคลื่นสีฟ้าอันซัดสาด เมื่อคลื่นซัดสาดลูกแก้วผลึกดูเหมือนจะมีพลังชีวิตที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายมันเป็นเหมือนดั่งจิตวิญญาณแห่งวาลีโจหยวนรู้สึกว่าสิ่งมีชีวิตประหลาดภายในลูกแก้ววิเศษนี้น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับแห่งทะเลสาบวายุฝนเขายื่นแขนออกไปและถือลูกแก้ววิเศษไว้ในมือสิ่งมีชีวิตลึกลับในทะเลสาบวายุฝนมาอยู่ในมือของเขาแล้วขณะที่สิ่งมีชีวิตลึกลับตกอยู่ในมือของโจหยวนเสียงอุทานก็ดังก้องไปทั่วดูเหมือนว่าชัยชนะการต่อสู้จะอยู่บนบ่าของอาณาจักรเทียนหยวนโจหยวนรู้สึกหนักอึ้งไปทั้งหัวใจแม้จะสูญเสียสิ่งมีชีวิตลึกลับในหอคอยทารกหยวนไปแต่โชคยังดีที่ชนะในหอคอยสุริยัน ไม่รู้ว่าจักรพรรดิวานซูจะหยุดหรือไม่ เนื่องจากแผนของเขาในครั้งนี้ล้มเหลว แต่หากเขาไม่ยอมหยุด อาณาจักรเทียนหยวนก็คงไม่มีวันสงบสุข โจหยวนถอนหายใจในใจ เรื่องนี้คงไม่มีประโยชน์ถ้าคิดมากไปกว่านี้ หากจักรพรรดินั้นจะทำอะไร ยอดฝีมือแห่งสภาวะสุริยันย่อมไม่อาจแทรกแซง อาณาจักรเทียนหยวนย่อมสามารถแก้ไขปัญหาได้ก็ต่อเมื่อ ปัญหาเหล่านั้นมาถึงเท่านั้น ด้วยความคิดนี้โจหยวนจึงลอยขึ้นไปอย่างช้าๆ โผล่ออกมาจากยอดหอคอย โจหยวนยืนอยู่เหนือบนหอคอย และวางแผนจะกลับไปยิงค่ายหลักของอาณาจักรเทียนหยวน ทว่าเขากลับสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ ในตอนนี้มันช่างเงียบเกินไป โจหยวนจ้องมองไปที่ค่ายหลักของอาณาจักรเทียนหยวน ซึ่งเขาสามารถมองเห็นจี้จิงและคนอื่นๆ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง เขากลับไม่ได้ยินเสียงใดๆเลย มันเหมือนกับว่าเขาตกอยู่ในมิติอีกมิติหนึ่ง โจหยวนรู้สึกหวาดกลัวอย่างรุนแรง เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้รู้สึกถูกกักขัง แต่โลกกลับกลายเป็นคุกที่แยกตัวออกมาจากภายนอก ปิดกั้นไม่ให้เขาติดต่อกับโลกภายนอกได้ เมื่อเผชิญกับพลังจองจำอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ แม้แต่โจหยวนก็ยังรู้สึกหวาดกลัว จักรพรรดิวานซู เขากำมือและกัดฟันแน่น ใครกันที่จะสร้างคุกเช่นนี้ได้ นอกจากจักรพรรดิวานซู เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิวานซูไม่มีเจตนาจะปล่อยให้โจหยวนออกไปพร้อมกับสิ่งมีชีวิตลึกลับ ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องดำเนินการด้วยตนเอง เมฆหนาทึบลอยขึ้นไปในความว่างเปล่า ดูเหมือนจะมีดวงตาที่เฉยเมยคู่หนึ่งจ้องมองเขาในอาณาเขตยังไม่มีอารมณ์ ขณะที่มดตัวน้อยก็กำลังดิ้นรนอยู่ในนั้น ถุงเฉียนคุณโจหยวนเปิดออกเอง ลูกแก้วผลึกที่บรรจุสิ่งมีชีวิตลึกลับลอยขึ้นมาอย่างช้าๆ ใบหน้าโจหยวนซีดเผือก เขาพยายามระงับความกลัวไว้อย่างสุดกำลัง มือที่สั่นเทากำลูกแก้วไว้แน่นอย่างสิ้นหวัง ทว่าแม้พลังนั้นจะดูนิ่งสงบ แต่ก็ไม่อาจต้านทานได้ โจหยวนทำได้เพียงมองนิ้วของเขาแตกออกทีละน้อย เนื้อของเขาฉีกออก เลือดไหลออกมา แต่โจหยวนก็ยังคงจับลูกแก้วผลึกด้วยดวงตาอันแดงก่ำ เหมือนมีอะไรผิดปกติ นอกทะเลสาบวายุฝน จี้จิงจ้องมองหอคอยเหล็กสีดำที่เงียบงันอย่างตั้งใจ แม้จะดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างนางกลับรู้สึกไม่สบายใจเลย หุนส่วนและคนอื่นๆขมวดคิ้วด้วยความงุนงง เมื่อได้ยินเสียงร้องของจุ้ยจิง จี้จิงไม่เสียเวลาเปล่า นางกำมือเรียวเล็กกำลูกแก้วสีฟ้าไว้แน่น ลูกแก้วสีฟ้าห่อหุ้มไปด้วยพลังสายลมสีฟ้าอันมหึมา พุ่งออกมาจากฝ่ามือของนาง พุ่งตรงไปยังทะเลสาบวายุฝน วืดลูกแก้วเทพสายลมฟาดเข้าใส่บางสิ่งราวกับกระทบสิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็น อากาศรอบตัวสั่นไหวอย่างไม่สิ้นสุด ลูกแก้วเทพสายลมซึ่งบรรจุพลังอันไร้ขีดจำกัด ก็ถูกเหวี่ยงกลับมาในทันที มันไม่ได้สร้างผลกระทบใดๆเลย นี่มัน คุกจักรวาลจี้จิงหุนส่วนและคนอื่นๆหน้าซีดเผือก จักรพรรดิหวานซูช่างไร้ยางอาย เขาโจมตีผู้น้อยระดับสภาวะสุริยัน จี้จิงเดือดดาลใครจะไปคิดว่าจักรพรรดิหวานซูจะเพิกเฉยต่อกฎและลงมือด้วยตนเอง จากที่เห็นว่าแผนการของเขานั้นล้มเหลว แต่เสียงจี้จิงก็ไม่ได้กระตุ้นปฏิกิริยาใดๆ นางมองไปรอบๆ และพบว่าทุกคนอยู่ในสภาวะเงียบงัน เห็นได้ชัดว่าพวกเขาทั้งหมดถูกขังอยู่ในคุกจักรวาล และทุกสิ่งเบื้องหน้าพวกเขาล้วนเป็นภาพลวงตาไม่ใช่ความจริง บางทีพวกเขานั้นในตอนนี้อาจจะเห็นว่าโจหยวนกำลังออกจากหอคอย และเห็นเขาออกมาได้อย่างปลอดภัยด้วยซ้ำมีเพียงยอดฝีมือสภาวะเขตวิถีเท่านั้นที่ไม่ได้รับผลกระทบจากภาพลวงตาเหล่านี้ ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เมื่อเผชิญกับอำนาจอันมหาศาลของจักรพรรดิจี้จิงกำลังจะตอบโต้ แต่หุนส่วนก็ได้ขัดขวางนางเอาไว้ อย่าได้เสียพลังไปโดยเปล่าประโยชน์ แม้ว่าจี้จิงจะเสียสละชีวิตของนาง นางก็ไม่สามารถเขย่าคุกจักรวาลนี้ได้ จี้จิงกัดริมฝีปากจนผิวหนังแตก เพราะนางรู้ว่ามันไร้ประโยชน์ เลือดไหลรินลงมาแสดงให้เห็นถึงความขุ่นเคืองและความไร้พลังของนาง จักรพรรดิวานซู เจ้าคิดจะใช้คุกจักรวาลเพื่อปกปิดสิ่งที่เกิดขึ้นหรืออย่างไร แต่จี้จิงก็เข้าใจเช่นกันว่าการกำจัดด้วยเขตแดนแห่งกฎเพียงอย่างเดียวนั้นเป็นไปไม่ได้ จักรพรรดิสามารถทำอะไรก็ได้ตราบที่ที่พวกเขาต้องการ จี้จิงอดโทษตนเองไม่ได้ถ้าไม่ใช่เพราะความไร้ความสามารถของนาง โจหยวนจะออกมาโดนหวานซูเล็งเป้าเช่นนี้ได้ยังไงกัน หวานซู ถ้าเจ้าฆ่าโจหยวน ข้าจะไม่พักจนกว่าเจ้าจะถูกฆ่า ดวงตาจี้จิงเต็มไปด้วยเจตนาฆ่ารุนแรงและความเกลียดชัง นางไม่อาจทำอะไรกับจักรพรรดิวานซูได้ในตอนนี้ แต่หากมีโอกาสในอนาคต นางสาบานว่าจะแก้แค้นให้โจหยวน แม้จะหมายถึงการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงไปตลอดชีวิตก็ตาม ตัดกลับมา ปรึด นิ้วโจหยวนดีดออก ลูกแก้วเปื้อนเลือดเกือบจะหลุดออกจากมือของเขา ดวงตาโจหยวนจ้องมองไปในความว่างเปล่าอย่างตั้งใจ ไม่มีแววโกรธเคืองใดๆปรากฏในดวงตา แต่กลับสงบนิ่ง เขาอาจจะเป็นแค่มดสำหรับวานซู แต่ก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เมื่อเขาเริ่มต้นเส้นทางการฝึกฝน ราชาอู่ก็อยู่เหนือการเข้าถึงของเขาเช่นเดียวกัน แกรก ในที่สุดนิ้วทั้ง10ของเขาก็ดีดออก เขาอยู่ในสภาพที่ทุกข์ทรมานอย่างยิ่ง ลูกแก้วผลึกหลุดออกจากมือของเขาลอยขึ้นไปอย่างช้าๆ แต่ในขณะนั้นเอง พลังอันน่าเกรงขามอีกดวงหนึ่งก็ลงมายังพื้นที่นี้นำลูกแก้วผลึกกลับมาสู่จุดหยุดนิ่ง วานซู พอได้แล้ว เสียงอันสง่างามดังขึ้นจากความว่างเปล่าเช่นเดียวกัน หัวใจโจหยวนสั่นสะท้านเมื่อได้ยินเสียงอันคุ้นเคย เสียงนั้นเป็นเสียงของจักรพรรดิแห่งอาณาจักรอู่เซิน เมื่อจักรพรรดิของอาณาจักรอู่เซินได้นำส่วนสุดท้ายของพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ของโจหยวนกลับไปในการแข่งขันเก้าอาณาจักร และได้ส่งคืนให้กับอู่เย่า เขาก็ได้คำข้อตกลงกับโจหยวนเอาไว้ แต่โจหยวนไม่คาดคิดว่าจักรพรรดิของอาณาจักรอู่เซินจะเข้ามาช่วยเหลือเขาในช่วงเวลาสำคัญที่สุดเช่นนี้ พลังอันยิ่งใหญ่ทั้งสองปะทะกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดส่งผลให้พลังหยวนภายในอาณาจักรเทียนหยวนสั่นไหวอย่างรุนแรงแต่ท้ายที่สุดโจหยวนก็เห็นลูกแก้วผลึกลอยช้าๆลงสู่ฝ่ามือของเขาอีกครั้งความเงียบถูกทำลายลงเสียงก็ดังเข้าสู่หูของโจหยวน โจหยวนจ้องมองอากาศอย่างว่างเปล่าทุกสิ่งในก่อนหน้านี้ช่างดูเหมือนภาพลวงตามีเพียงนิ้วที่หักเท่านั้นที่พิสูจน์ได้ว่าเขาได้ผ่านประสบการณ์อันน่าสะพรึงกลัวมาจริง หนุ่มน้อยข้าไม่ติดหนี้บุญคุณเจ้าอีกต่อไปเสียงเฉยเมยดังกึกก้องเจาะเข้าไปในจิตใจของโจหยวนโจหยวนนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะโค้งคำนับไปยังความว่างเปล่าที่อยู่ไกลออกไปแสดงความขอบคุณต่อจักรพรรดิอู่เซินท้ายที่สุดแล้วความแตกต่างในสถานะระหว่างเขากับจักรพรรดิอู่เซินนั้นช่างมากมายเหลือเกินแม้ว่าจักรพรรดิอู่เซินจะไม่ได้ตั้งใจทำตามข้อตกลงที่ทำเอาไว้โจหยวนก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับมัน แต่เพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับโจหยวนจักรพรรดิอู่เซินจึงไม่ลังเลที่จะปะทะกับจักรพรรดิหวานซูจักรพรรดิอู่เซินอาจกล่าวได้ว่าให้เกียรติโจหยวนมากเพียงพอแล้วแต่ที่น่าเป็นไปได้มากกว่าก็คืออาจเป็นเพราะอาจารย์ของโจหยวนคือจักรพรรดิชางหยวนแต่โจหยวนก็ยังคงรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากเขาสูดหายใจเข้าลึกมองไปยังจุดที่ดวงตาอันเฉยเมยของจักรพรรดิหวานซูเคยปรากฏอยู่บนท้องฟ้าสักพักหนึ่งเขาก็หันกลับไปเผชิญหน้ากับกองกำลังของอาณาจักรเทียนหยวน จักรพรรดิหวานซู หากข้ามีโอกาสในอนาคต ข้าจะแก้แค้นที่หักนิ้วทั้ง10ของข้าไปเฮ้ดูเหมือนว่าโจหยวนจะแหกคุกจักรวาลออกมาได้ เขาออกมาได้ยังไงกันทางด้านพันธมิตรทั้งห้าหงจิวหยวนและยอดฝีมือสภาวะเขวิถีคนอื่นๆก็ไม่สามารถหยุดการเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของพวกเขาได้เมื่อพวกเขาเห็นโจหยวนปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันความตกตะลึงก็เต็มไปด้วยดวงตาแน่นอนพวกเขารับรู้ถึงการมีอยู่ของคุกจักรวาลและรู้ว่าจักรพรรดิวานซูได้ลงมือด้วยตนเองแต่ก่อนที่พวกเขาจะได้เฉลิมฉลองเขาก็ได้เห็นโจหยวนอยู่ในค่ายของอาณาจักรเทียนหยวนแล้วโจหยวนหลบหนีจากคุกจักรวาลแต่มันเป็นไปได้ยังไงกันเล่าแม้แต่จักรพรรดิวานซูก็ยังไม่สามารถจับโจหยวนได้พลังของยอดฝีมือสภาวะสุริยันจะผิดปกติเช่นนี้ได้อย่างไร กุยหยวนขมวดคิ้วคิดอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่า นั่นคงไม่ใช่พลังของโจหยวนเองแม้แต่พลังหยวนก็ยังปั่นป่วนอยู่บางทีอาจจะมีจักรพรรดิคนอื่นเข้ามาแทรกแซงก็เป็นได้คนอื่นๆต่างเงียบกริบจักรพรรดิวานซูได้ฝ่าฝืนกฎไปบ้างด้วยการดำเนินการด้วยตนเองดังนั้นหากจักรพรรดิคนอื่นๆทนดูไม่ไหวก็ไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้ามาแทรกแซง เด็กคนนั้นช่างโชคดีเสียจริงหงจิวหยวนถอนหายใจโจหยวนโชคดีอย่างน่าเหลือเชื่อที่รอดพ้นจากจักรพรรดิมาได้ยอดฝีมือสภาวะเควิถีคนอื่นๆก็พยักหน้าเห็นด้วย ขณะเดียวกันนั้นโจหยวนก็หยุดลงที่ทัพของอาณาจักรเทียนหยวนท่ามกลางเสียงโห่ร้องและสายตาที่ลุกโชนจี้จิงมูนีและยอดฝีมือสภาวะเควิถีคนอื่นๆก็รีบเข้ามาทักโจหยวนสีหน้าของพวกเขาก็ดูงุนงงเพราะรู้สึกประหลาดใจกับความสามารถโจหยวนในการหลุดพ้นจากคุกจักรวาลมาเช่นเดียวกัน เกิดอะไรขึ้นจี้จิงถามโจหยวนพยักหน้า จักรพรรดิอู่เซินช่วยข้าเอาไว้ จี้จิงพยักหน้ากัดริมฝีปาก มีเพียงจักรพรรดิด้วยกันเท่านั้น ที่จะสามารถช่วยโจหยวนจากคุกจักรวาลได้ มู่นี้เอื้อมมือไปจับนิ้วทั้ง10ที่หักของโจหยวน พลังหยวนแห่งชีวิตพลุ่งพล่านออกมาจากมือของนาง นิ้วที่หักของโจหยวนก็ขยับไปมาอย่างรวดเร็ว นิ้วของเขากลับคืนสู่สภาพเดิมอย่างสมบูรณ์ ภายในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจ เจ้าคงลำบากมาก มู่นี้ถอนหายใจ แม้แต่ยอดฝีมือสภาวะเขตแดนแห่งกฎก็ยังหวาดกลัวการโจมตีของจักรพรรดิยากที่จินตนาการได้ว่าโจหยวนจะรู้สึกหวาดกลัวเพียงใดในใจ โชคดีที่เขาแข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยว หากเป็นคนอื่น คนคนนั้นจะต้องได้รับบาดเจ็บทางจิตใจไปแล้ว แม้จะรอดชีวิตมาได้ ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการฝึกฝนของพวกเขาในอนาคต โจหยวนยิ้ม ข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่สามารถบังคับให้จักรพรรดิลงมือกับยอดฝีมือสภาวะสุริยันตัวน้อยเช่นข้าได้ แม้จะต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบาก แต่เขาก็มีความสุขกับความยากลำบากนั้น แม้กระทั่งพบความสุขในนั้น ท้ายที่สุดแล้วการได้รับการปฏิบัติเช่นนี้ในสวรรค์หุนหยวนนั้นหาได้ยากยิ่ง หุนซวนเหลือบมองโจหยวนอย่างพินิจพิเคราะห์ แม้ในอดีตจะไม่ชอบขี้หน้าโจหยวนมากนัก แต่ก็ต้องเอ่ยชมเขา เจ้าหนู เจ้าช่างกล้าหาญที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นมา ไม่แปลกใจเลยที่จักรพรรดิของเราจะโปรดปรานเจ้า เสวียนชางยังกล่าวหนักแน่นว่า หากเขาได้รับเวลาเพียงพอ อาณาจักรเทียนหยวนของเราก็คงจะมียอดฝีมือสภาวะเขวิถีอีกคนอย่างไม่ต้องสงสัย นี่คือคำสรรเสริญอันสูงสุด ท้ายที่สุดแล้วยอดฝีมือสภาวะเขวิถีคือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่ง รองจากจักรพรรดิเท่านั้น พวกเขาสามารถกลายเป็นผู้นำที่มีอำนาจอันน่าเกรงขามได้ โจหยวนยิ้ม โดยไม่ได้เปิดเผยสิ่งที่อยู่ภายในใจ เขาคงไม่พอใจกับการบรรลุขั้นสภาวะเขตวิถี เพราะไม่ว่าจะกลับไปที่สวรรค์ชางซวนเพื่อแก้แค้น หรือกลับไปหาจักรพรรดิหวานซู เขาก็ไม่อาจบรรลุสิ่งทั้งสองได้โดยพละกำลังระดับสภาวะเขตวิถีเพียงอย่างเดียว เพียงแต่เขาไม่สามารถบอกขุนซวนและคนอื่นๆ ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ไม่เช่นนั้นแล้ว พวกเขาคงจะพูดคำว่าบ้าออกมา พวกเขาไม่เคยได้ยินว่ายอดฝีมือสภาวะสุริยันคนไหน ยิ่งพยองถึงขั้นผูกใจเจ็บกับจักรพรรดิโจหยวนส่งลูกแก้วผลึกที่ยังเปื้อนเลือดให้กับจี้จิงและพูดด้วยรอยยิ้ม โชคยังดี ที่ข้าปกป้องมันไว้ได้ จี้จิงรับลูกแก้วมาอย่างตั้งใจ เช็ดเลือดออก นางดูโล่งใจอย่างเห็นได้ชัดพอลูกแก้วนั้นเกี่ยวข้องกับความอยู่รอดของอาณาจักรเทียนหยวน นางจึงต้องจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง เรามีชัยชนะหนึ่งครั้ง และพ่ายแพ้หนึ่งครั้งในศึกหอคอยคู่ สิ่งมีชีวิตลึกลับตัวหนึ่งตกอยู่ในมือของศัตรูไปแล้ว จี้จิงมองโจหยวนด้วยสีหน้าพึงพอใจอย่างสุดพรรณนา แต่ศิษย์น้อง เจ้าได้นำสิ่งมีชีวิตลึกลับ2 ใน 3กลับคืนมา โจหยวนคือผู้ปกป้องราชาต้นเพลิงสวรรค์และสิ่งมีชีวิตลึกลับในทะเลสาบวายุฝน หากไม่ใช่เพราะเขา ศัตรูอาจจับสิ่งมีชีวิตลึกลับได้ทั้ง3ตัว และทำลายเมืองเทียนหยวนได้อย่างง่ายดาย แต่โจหยวนกลับไม่คิดจะรับความดีความชอบนี้ไป สีหน้าของเขากลับบึ้งตึงด้วยความเป็นกังวลก่อนจะพูดว่า ตอนนี้คู่ต่อสู้ได้สิ่งมีชีวิตลึกลับไปตัวหนึ่งจักรพรรดิหวานซูก็คงไม่ปล่อยไว้เพียงเท่านี้หรอก บรรยากาศเริ่มหนักหน่วงขึ้นอีกครั้งจักรพรรดิหวานซูเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนภูเขาที่กดดันจี้จิงและคนอื่นๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนถึงจุดที่เขาจะหายใจแทบไม่ออก แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไปดีโจหยวนถามจี้จิงสูดหายใจเข้าลึกและกล่าวว่า เจตนาของอีกฝ่ายนั้นชัดเจน พวกเขาต้องการทำลายเมืองเทียนหยวนของเรา อาณาจักรเทียนหยวนเราจะวางกลยุทธ์ป้องกันอย่างเต็มรูปแบบ พวกเราทั้งห้าจะกลับไปยังเมืองเทียนหยวนเพื่อปกป้อง เราจะนำสิ่งมีชีวิตลึกลับทั้งสองกลับไปเพื่อปกป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา การยืมพลังจากสมบัติศักดิ์สิทธิ์จะทำให้เมืองเทียนหยวนมีความมั่นคงยิ่งขึ้น แม้ว่าเจ้าจะขัดขวางแผนการของเขาได้ แต่ข้าก็รู้สึกได้ว่าจักรพรรดิหวานซูจะไม่ยอมแพ้แค่นี้ ดังนั้นการโจมตีครั้งต่อไปของเขาจะต้องดุร้ายและรุนแรงยิ่งกว่าเดิมอย่างแน่นอน นางกัดริมฝีปากและพูดด้วยสายตาเย็นชา เขาคงจะไม่รอช้าที่จะโจมตีอีกครั้ง ยอดฝีมือสภาวะเขตวิถีหลายคนต่างแสดงสีหน้าเคร่งขรึม คราวนี้จักรพรรดิหวานซูเกิดทำร้ายด้วยแผนการของเขา การลุกในครั้งต่อไปจะดูเดือดมากขนาดไหนกัน เป็นเรื่องยากที่จะพักได้เมื่อจักรพรรดิหวานซูเฝ้าจับตาดูอยู่ โจหยวนถอนหายใจ เพราะเขาสัมผัสได้ถึงความไร้พลังในหัวใจของจี้จิงและคนอื่นๆ หากปราศจากจักรพรรดิในอาณาจักรเทียนหยวน พวกเขาก็คงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องนิ่งเฉยเพื่อตอบโต้แผนการของหวานซูเท่านั้น ในระยะไกลกองกำลังทั้งห้าได้เริ่มล่าถอยไปแล้ว แต่โจหยวนสามารถสัมผัสได้ถึงสายตาครุ่นคิดของยอดฝีมือสภาวะเขตวิถีของฝ่ายตรงข้าม ในขณะที่พวกเขาจากไป โจหยวนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหันไปมองเหล่ายอดฝีมือของอาณาจักรเทียนหยวนที่กำลังเฉลิมฉลอง พวกเขาอาจจะไม่รู้ว่าชัยชนะอันเฉียดฉิวนี้ไม่ใช่จุดจบของสงคราม หากแต่เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้จักรพรรดิวานซูนั้นโกรธแค้นยิ่งขึ้นไปอีก อาณาจักรเทียนหยวนอาจประสบกับพายุอันรุนแรงมากขึ้นในอนาคตที่จะถึง แม้แต่โจหยวนก็ยังไม่รู้ว่าอาณาจักรเทียนหยวนจะสามารถเอาชีวิตรอดจากการโจมตีครั้งต่อไปจากจักรพรรดิวานซูได้หรือไม่ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 397 เรียบร้อยแล้วนะครับโหช่างชั่วร้ายเหลือเกินจะจบอย่างไรวะเนี่ยเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ